สวัสดีครับ เดย์ทุกที่ครับผมวันนี้ซื้อเหรียญเข้ามาหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญสชหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี13นะครับผมเป็นสชสั้นนะครับ นี่ ต้องบอกว่า องค์นี้ผิวดีมากครับ เห็นไหม น้ำทองน้ำทอง นี่การันตีโดยอาจารย์เฉินรังเทพ
นี่มันเหรียญเก่าพี่นี่หว่า
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เนี่ย
อะไร นี่เหรียญนี้ต้องมี30,000กว่าเลย
โอ้พี่ขาย4-5 หมื่น
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย โอ้โหสบายละ
บอกเลยนะ ปีที่แล้วเนี่ยรุ่นเนี้ย ทั่วๆไปยังเล่นกันอยู่ประมาณหมื่นปลายๆแต่20,000สวยๆ20,000กว่าแต่ณตอนเนี้ยถ้าสวยจะจัดนะ ชน30,000หมดแล้วแล้วก็ทั่วๆไปก็ขึ้นมา20,000กว่าหมดแล้ว แต่ถ้าผิวแบบไม่เดิมล้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ถึง20,000ซึ่งอย่างนั้น
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าๆซึ่งเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วอย่างนั้นนะ
ก็ราคาตอนนี้ก็หลวงพ่อผมถือว่าเก็บได้นะครับก็ใครสนใจก็ต้องแบบ
มาพี่หลิว
รีบเก็บตั้งแต่ตอนนี้นะเพราะว่าถ้าไม่เก็บตอนนี้ไปซื้อตอนราคาเต็มๆนี่ไม่รอดนะครับผมตอนนี้เนี่ย
หลิวอะไรพี่ ว่าเขา
ยังซื้อได้นะฮะก่อนที่จะขึ้น50,000นะพี่ก่อนที่จะขึ้น50,000 บาทนะครับผมตอนนี้เหรียญนี้นะครับก็ผมซื้อมา แตะ30,000แล้วนะครับตอนนี้นะฮะนี่สภาพเหรียญเปล่านะผมเคยขายไปเหรียญพร้อมทอง องค์นั้นขายไป 38,000นะครับผม 38,000ตอนนั้นอะผมซื้อเข้า 35,000แต่ผมถามว่าเราก็ซื้อราคาทะลุวงการเลย คือซื้อทะลุเลยก็คือว่าพระเล่นกันอยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆผมซื้อ 35,000เลยเพราะว่าองค์นั้นสวยจริงนะครับผมองค์นี้ก็โอเคครับรายละเอียดนี่ดีเลยครับน้ำทององค์นี้ได้ผิวเลยน้ำทอง น้ำทองขึ้นเยอะมากนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ยาขัด ยาขัดนะฮะก็ เอาไว้เป็นให้พี่ๆทางบ้านนะครับเผื่อใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ด้านล่างแต่ว่าจะอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอันเนี้ยลงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคนปิดละนะครับก็ยังไงก็ต้องฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะรุ่นอื่นก็เก็บได้นะครับรุ่นอื่นก็เก็บได้ใครที่มีกำลังทรัพย์ที่มากพอก็นู่นเลยพวกก้นระฆังนิ้วกระดกอะไรพวกนั้นถ้าใครเก็บตอนนี้รับรองอนาคตชนะแน่นอนครับผมวันนี้เดย์ทุกที่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับเหรียญสชเหรียญนี้นี่โอ้โห ดูครับดูเห็นน้ำทองไหม นี่ครับพี่ๆครับ นี่เป็นไง น้ำทองโอ้โหเป็นไงด้านหลังนี่ยังหล่อ คราบยาขัดเดิมดูน้ำทอง อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ขอซูมหน่อยนะปึ๊บ นี่ครับ เป็นไง โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลย นี่ครับอันดับแรกนะครับจำใบหน้าหลวงพ่อให้ดีนะครับ ใบหน้า จมูกแบบนี้ไม่ได้บี้นะครับ อันนี้เป็น ปกติของท่านนะครับ ก็คือ จมูกเนี่ย ไม่ได้บี้นะครับ จมูกจะเป็นป้านๆแบบนี้ครับ แล้วก็นี่เส้นหน้าผากติดนะ ดูครับ ดูครับยาขัดเดิม นี่ เส้นเสี้ยนตามองค์พระนะครับ นี่โอ้โหเป็นไง นี่ครับดูด้านนี้ครับ ดูตรงนี้ดีนะ ตรงนี้ต้องแหลมๆคมๆนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้นะฮะเดี๋ยวผมหาอะไรชี้ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ เนี่ยครับพี่ๆครับเนี่ยปลายแหลมๆตรงนี้ครับ นี่ฮะ ต้องแหลมๆคมๆนะครับ จุดนี้ นี่ แหลมๆคมๆแล้วก็ เนี่ยครับเม็ดตรงนี้นะครับ ติดคมๆเลย รายละเอียดของผิวเหรียญเนี่ยครับจะมีเส้นเชื่อนวิ่งตามองค์พระเนี่ยเต็มเลยนะครับ นี่ครับ วิ่งตามเหรียญเนี่ย เต็มเลย อันนี้คือที่ผมศึกษามานะ แต่ว่าถ้ามีท่านอื่นที่อธิบายได้ดีกว่าผมก็ต้องฟังเขานะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งหัดเล่นแต่ว่าก็เราก็ต้องจำอะครับ นี่แล้วก็รูเจาะครับ รูเจาะจะมีขนาดเดียวนะครับเล็กๆแบบนี้เกือบพอดีห่วง อันนี้ได้ห่วงเดิมด้วยนะ นี่ครับ รูเจาะมีขนาดเดียวนะครับนี่โอ้โห นี่ดูรายละเอียดดูน้ำทองดิองค์นี้น้ำทองขึ้นแบบว่า เต็มๆเลยนะแป๊บนึงนะพอซูมแล้วมันจะไม่ชัด เนี่ยแป๊บนึงนะครับพอซูมแล้วมันจะไม่ชัดต้องโฟกัสใหม่นี่โอ้โห กระจายครับบอกเลยเหรียญนี้นี่กระจายครับเอาไปไม่แพ้ใครฮะ นี่ครับ นี่ดูที่ตัวยันนะครับ ตัวหนังสือขึ้นเป็นแท่งนะครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นไง นี่เป็นไง ดูรายละเอียดตัวยันให้ดีนะครับ จะมีเนี่ยครับอย่างตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินออกมานิดนึงเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับเนื้อเกินตรงนี้ครับ สังเกตได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นสชสั้นนะเพื่อนๆดูนะ นี่ครับเนี่ยจะเป็นสชสั้นครับผม ถ้าสชยาวเนี่ยตรงหางชอช้างเนี่ยจะ ชนเลยชนตัวยันเลย แล้วก็เส้นวิ่งตัวนี้นะครับนี่มีทุกเหรียญนะครับเนี่ย เส้นวิ่งตรงขึ้นไปนี่มีทุกเหรียญนะครับมือจะสั่นสักนิดนึงก็ไม่ได้ถือนาน แล้วตัวยันตัวนี้ครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ตัวยันตัวนี้ จะมีรอยซ้อนด้านบน ทำนะโอ้ยมือสั่นเว้ย เนี่ยครับเพื่อนๆตัวยันตัวนี้จะมีรอยซ้อนด้านบนเห็นไหมตรงกลมๆอะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยจะมีรอยซ้อนด้านบนนะครับ อันนี้สังเกตได้เลย เดี๋ยวมาดูที่ตัวตัดกันนะครับ พอเพื่อนๆนะครับ เห็นเหรียญแบบนี้แล้วนะครับ ให้พลิกเหรียญไปทางซ้ายมือของเรานี่ปุ๊บ ดูครับ นะ นี่ครับ ตัวตัดต้องเป็นรอยนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆดูซี่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นบ้าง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 ตรงเนี้ย แป๊บนึงนะ ไม่โฟกัสเลยผมซูมเยอะไปแล้ว เนี่ยเป็นบ้าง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 อย่างเงี้ยครับ1 2 3 4 5ประมาณ5บ้างตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับ อย่างนี้แท้เลยครับ คือถ้ามีรอยนี้คือแท้เลยนะฮะถ้าเราพิจารณาเหรียญแล้วแล้วเราดูรอยนี้คือแท้เลย นะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ ที่ผู้ใหญ่ก็สอนผมมาอีกที ผมก็เอามาบอกต่อเพื่อนๆอีกทีผมอาจจะไม่ได้เก่งนะผมอาจจะสอนใครไม่ได้แต่ว่าผมก็จำมาแล้วก็มาบอกนี่ครับตัวตัดปี13โอเคครับผมสำหรับเหรียญนี้ก็ นี่ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อมีเหรียญใหม่เข้ามาต้องบอกว่าเหรียญนี้เนี่ยผม เช่ามาวันเดียวแล้วลูกค้ามาเอาไปเลยนะครับพอได้มาปุ๊บลูกค้ามาเอาไปเลย นะครับก็เลยเอามาทำเป็นเหรียญตัวอย่างให้ทุกท่านดูกันนะครับนี่ น้ำทองกระจายครับ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ เข้ามารับชมรับฟังนะครับเอาไว้ดูครับเหรียญนี้อนาคตไกลนะครับตอนนี้ก็ สวยๆแชมป์ๆสภาพแบบนี้ก็อยู่ที่ 30,000 กว่าบาทแล้วนะครับ จากสมัยก่อนเป็นเหรียญแจกฟรีนะครับเหรียญอย่างนี้ ใครจะไปเชื่อครับ อย่างอาจารย์เฉินลังเทพก็เคยพูดว่า เหรียญนี้อาจจะขึ้นถึง 50,000 บาทนะครับใครมีตอนนี้ก็รีบเก็บไว้ก่อนนะไปเก็บตอน 40,000 กว่าก็ได้กำไรน้อยนะ <laughs> เก็บสัก 30,000 เนี่ยกำลังดีโอเคนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ